Audio Jungle.
ตัวแรกวันนี้เป็นศึกฟุตบอลสวีเดนออสเวนคานครับเกมคู่ระหว่าง F บอกพบกับทางวานาโมลงสนามเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับซึ่งทางเจ้าถิ่น F บอกครับอยู่ในโซนหัวตารางเล่นมา สิบแปด นัดมี สามสิบห้า คะแนนยิง สามสิบสาม ประตูแล้วก็เสีย ยี่สิบสาม ประตูนะครับขณะที่วานาโมครับอยู่ในโซนท้ายตารางเป็นทีมบ๊วยเลยนะครับเล่นมา สิบแปด นัดมีเพียงแค่ แปด คะแนนครับยิงได้ สิบเจ็ด ประตูแล้วก็เสียไป สามสิบสาม ประตูซึ่งผลงาน ห้า เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่นะครับทางฝั่ง F บอกชนะ สาม แล้วก็แพ้ไป สอง ครับล่าสุดเนี่ยบุกชนะฮักเคนนะครับสองประตูต่อหนึ่งขณะที่วานาโมนะครับชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สาม นะครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกับทาง จี เอ ไอ เอส มา สองสอง ครับ สถิติการเจอกันคู่นี้นะครับห้าเกมหลังสุดแพ้ชนะกันฝั่งละหนึ่งเกมนะครับแล้วก็จบด้วยการเสมอกันสามเกมกับความน่าจะเป็นของเกมในคู่นี้เนี่ยตามเงื่อนไขก็ให้เจ้าบ้านนะครับ F บอกต้องชนะด้วยความห่างสองประตูนะครับก็ถือเป็นโจทย์ที่สูงใช้ได้นะครับแต่ดูแล้วมองว่ามีโอกาสครับเทียบฟอร์มการเล่นชั่วโมงนี้เนี่ยดีกว่าแบบชัดเจนนะครับในบ้านก็แข็งแกร่งนะครับเพราะฉะนั้นอย่างน้อยเชื่อว่าชนะได้ลุ้นไปที่ประตูที่สองครับคู่นี้เลือกเจ้าถิ่น F บอก ส่วนคู่ที่สองครับไปกันที่ศึกฟุตบอลลีกเดอร์ของฝรั่งเศสนะครับเกมคู่ระหว่างอาเมียงพบกับแรงลงสนามเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ ซึ่งนัดนี้เป็นนัดแรกของฤดูกาลนะครับโดยอาเมียงเนี่ยเมื่อซีซั่นที่แล้วก็จบในโซนกลางตารางของลีกเดอร์นะครับผลงานห้านัดที่ผ่านมาในเกมอุ่นเครื่องนะครับก็ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสามครับล่าสุดก็แพ้ให้กับบาสเตียนะครับสองประตูต่อสี่ขณะที่แรงครับเพิ่งจะร่วงลงมาจากลีกเอิงนะครับโดยซีซั่นที่แล้วก็ไปพลาดท่านะครับในการเล่นเพลย์ออฟนะครับกับเม็ดแล้วก็ในบอลถ้วยนี่ก็เข้าชิงด้วยนะครับแต่ว่าก็แพ้ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับซึ่งผลงานก่อนหน้านี้ในเกมอุ่นเครื่องนะครับชนะสองแล้วก็แพ้ไปสามครับส่วนสถิติการเจอกันของคู่นี้นะครับเจอกันมาห้าครั้งหลังนะครับเป็นอาเมียงชนะสองครั้งแรงชนะหนึ่งครั้งแล้วก็จบด้วยการเสมอกันสองครั้งครับกับความน่าเป็นของเกมในคู่นี้นะครับตามเงื่อนไขให้แรงนะครับต้องบุกมาบังคับชนะหนึ่งประตูเพื่อเฮเบานะครับก็ยังมองว่าลุ้นได้อยู่นะครับเนื่องจากว่ามาตรฐานทีมยังเชื่อว่าแรงเนี่ยแข็งแกร่งกว่าเยอะนะครับวันนี้เนี่ยแค่หนึ่งประตูได้เฮยังไงก็น่าเลือกนะครับคู่นี้ก็มองไปที่ทีมเยือนแรงครับ ส่วนคู่ที่สามครับเป็นศึกฟุตบอลบราซิลซีรีส์ เอ เป็นเกมคู่ระหว่างยูเวนตูเด้พบกับทางโคลินเทียนลงสนามเวลา หกนาฬิกาตรงนะครับซึ่งทางเจ้าถิ่นยูเวนตูเด้ครับเล่นมา สิบหก นัดมี สิบเอ็ด คะแนนเป็นทีมในโซนท้ายตารางเลยครับ ยิงได้ สิบเอ็ด เสีย สามสิบห้า ขณะที่โครินเธียนกลางตารางนะครับ สิบแปด นัด ยี่สิบสอง คะแนน ยิงไป สิบเจ็ด แล้วก็เสีย ยี่สิบเอ็ด ประตูนะครับ โดย ห้า เกมที่ผ่านมาเนี่ยทางฝั่งยูเวนตูเด้ชนะ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สี่ นะครับ แพ้มา สี่ เกมติดแล้ว ส่วนโครินเธียนฟอร์มดีมากนะครับ เหนียวแน่นช่วงหลังไม่แพ้เลยนะครับ ห้า เกมชนะ สอง แล้วก็เสมอ สาม ล่าสุดเนี่ยบุกไปชนะพาลไมรัสในฟุตบอลถ้วยมา สองศูนย์ ด้วยนะครับ กับสถิติการเจอกันคู่นี้ ห้า เกมหลังสุดครับ เป็นยูเวนตูเด้ชนะ สอง เกม โครินเธียนชนะ หนึ่ง เกม แล้วก็จบด้วยการเสมอกัน สอง เกมนะครับ กับความน่าจะเป็นของเกมในคู่นี้ตามเงื่อนไขให้ทางโครินเธียนบุกมาเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับ ก็มองว่าเป็นบอลที่สูสีนะครับ แต่ถ้าจะมีผู้ชนะยังเชื่อว่าเป็นทีมเยือนโครินเธียนมากกว่านะครับ ด้วยฟอร์มการเล่นที่ดีกว่าครับ คุณภาพทีมก็เหนือกว่า อย่างน้อยไม่แพ้ครับ ลุ้นเบียดชนะได้ คู่นี้เลือกไปที่โครินเธียนครับ